สวัสดีครับพาชมมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อายุประมาณ10 เดือนแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยโตเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามีการชะงักไปในช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำระบบน้ำนะครับ ก็ ชุดนี้ประมาณ10 เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ ก็ มา ทำแปลงนะครับ ทำความสะอาดบริเวณโคนต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกซ่อมนะครับตัวนี้ต้นนี้ปลูกซ่อมนะครับซ่อมแซม ก็เริ่มตั้งนะครับ ฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ เอามาปลูกซ่อมนะครับ ปลูกใส่กระถางถุงชำไว้แล้วก็มาซ่อมนะครับ ก็มาทำแปลงนะครับเมื่อวัน2-3 วันที่แล้วก็มาทำแปลงนะครับ ทำแปลงความสะอาดแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย15 15 15 แล้วก็ขี้ไก่แกลบนะครับ ก็จะทำให้ต้นพืช รับสารอาหารเต็มที่นะครับ เพราะถ้าเราทำความสะอาดโคน นะครับ ถือว่า10 เดือนนะครับ ก็ถือว่ายังไม่โตเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำระบบน้ำ นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่บางต้นนะครับ แต่บางต้นก็ เสียหายเยอะครับ อัปเดตให้ชมครับ ต้นมะพร้าวอายุประมาณ10 เดือนแล้วนะครับ ก็จะมี รอดบ้างนะครับ ตายบ้างแล้วก็ซ่อมไปด้วยก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ยัง พอประคับประคองไปก่อนครับ เดี๋ยว เข้าสู่ปลายฝนนี้ก็ต้องทำระบบน้ำจริงๆจังๆสักทีนะครับผม ถ้าไม่งั้นก็คือสูญเปล่านะครับ เพราะมะพร้าวที่ชอบน้ำมากครับ ชอบน้ำชอบปุ๋ย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับต้นมะพร้าวอายุประมาณ10 เดือนครับ ฝั่งนู้นก็ปลูก หลัง ประมาณ7 เดือนครับ ฝั่งนู้น 7-8 เดือนครับ ฝั่งนี้ก็10 เดือนครับ อันนี้เป็นต้นแรกที่ทำคลิปนะครับต้นนี้ ต้นแรกทำคลิปลง YouTube ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ